สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเด็กชายเต้ย วันนี้เรายังอยู่ในคอนเทนต์ top 5 เหมือนเดิม แต่ว่าครั้งที่แล้วเราพูดไปถึงการ์ดบอสที่หน้าเขาเรียกนะโคตระดีใช่ไหมครับ ตรงเนี้ย ตอนนี้เราจะมาเป็นฝั่งตรงข้ามกัน อยู่ที่ 5 อันดับการ์ดบอสแอบดี งบไม่เกิน 500 บาท คือไอ้คำว่าแอบดีของผมเนี่ย มันอาจจะตีได้หลายความหมายนะ ที่ผมมองว่ามันก็ดีแหละ แต่มันก็มีแอบรู้สึกว่ามันดีจริง ๆ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนั้นครับ ก็เลยเป็นการไม่เสียเวลาผมขอเข้าเรื่องเลยแล้วกัน โดยที่ขอเริ่มอันดับที่ 5 แล้วกัน การ์ดบอสบาโฟเมตหรือการ์ดบาโฟเมตการ์ดโดยที่การ์ดใบนี้จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 25-30 M นะครับ ก็ตกราวๆประมาณ 200 กว่าบาทถึง 300 บาท ถามว่ามันมีคุณสมบัติแบบไหนเนี่ย มันตัวการ์ดเนี่ยมีคุณสมบัติเมื่อโจมตีธรรมดาเนี่ยจะตีกระจาย รอบข้าง 9 ช่อง ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ น่าจะเป็น9คูณ9ประมาณนั้นปะ แต่ก็ได้แค่ตีธรรมดานะ ต้องเป็นงานโจมตีของตัวของเขาเรียกอะไร ตัวละคร ตัวของ skill ไม่นับ แล้วแต่ว่าก็เสียก็คือลดฮิต10เปอร์เอ้ยฮิตลดฮิต10ถามว่ามันดีไหม ในมุมมองหนึ่งมันดีนะ ถ้าพูดถึงคนเล่นสายคีเนาะ แล้วก็เอาไปพลิกแพลงเล่นใช้หลาย ๆ อย่างอะแต่ว่ามันดีขนาดนั้นไหม คือมันก็เป็นสายที่คนไม่เล่นกันแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้คลาส3ก็ไปทาง skill กันหมดแล้ว ถามว่าที่จะน่าสนใจสุดคือสายคีแต่ก็ไม่รู้ว่าตัวที่ผมคิดไว้เนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง เอาไว้เดี๋ยวถ้าสมมติว่าผมมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสำหรับบาโฟเมตเดี๋ยวเราก็คงจะได้เห็นกัน แต่ว่าคงอาจจะเป็นมุมมองว่ามันน่าสนใจนะ ราคามันน่าสนใจด้วย ก็ประมาณ 200-300 บาท ก็เลยรู้สึกเอาหยิบมาไว้อันดับที่ 5 แล้วกัน โอเค ต่อไปครับผม เราไปที่อันดับที่ 4 การ์ดโอซิริส อาร์ตโอซิริสหรือการ์ดหรือโอซิริสการ์ดมันจะอยู่ที่ประมาณ 30-50 M ตัวของโอซิริสการ์ดเนี่ยครับ มีคุณสมบัติที่เมื่อฟื้นคืนชีพหรือว่าเมื่อถูกชุบขึ้นมาเนี่ย จะ HP HP เต็ม ก็คือเลือดกับ HP เต็มมาแหละ แต่ใส่ส่วนประดับ ถามว่ามันดีขนาดนั้นไหม มันดี แต่ ต้องยอมรับว่า มันดีอะแต่มันแอบรู้สึกว่าเชี่ยมันแพงไปหรือเปล่าวะ 30M เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าผมมองว่ามาใช้ในความเป็นจริงนะ ตอนนี้เราก็แทบจะโซโล่ดันส่วนใหญ่แหละ ส่วนการชุบขึ้นมาเนี่ย ถ้าไม่เอาพระเอาบิชอปไปชุบอยู่แล้วเนี่ย มันก็ชุบด้วยใบชุบ แล้วก็กดดอกครึ่งดอกเต็มได้ ซึ่งถามว่า มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นไหม ผมก็เลยยังมองเหมือนสงสัยอยู่ว่า ก็ดี แต่แอบรู้สึกว่า มันเกินความจำเป็นไปหรือเปล่า แถมใส่ตรงส่วนประดับ ซึ่งตรงส่วนประดับสามารถเพิ่มอะไรหลายๆอย่างได้สำหรับหลายๆอาชีพ โอเค ตัวของ Osiris Card เนี่ยก็อยู่ประมาณเท่านี้แหละ แต่คิดว่าถ้ามันมี combo ของพวกการ์ดพวกนี้มา การ์ดพวกนี้ก็น่าจะราคาดีขึ้น แต่ว่า ละไว้ในฐานเข้าใจว่ามันยังไม่มาก่อนแล้วกันนะ โอเคครับผม ต่อไปคืออันดับที่ 3 การ์ด Orc Lord หรือOrc Lord Card นั่นแหละ ก็คือการ์ด Orc แหละ การ์ด Orc ไม่ใช่ Orc Hero นะ อันนี้คือ Orc Lord นะ Orc Lord เนี่ย มันจะใส่ส่วนเสื้อ เอาไม่ใช่เดี๋ยวผมต้องบอก <laughs> ข้ามขออภัย Orc Lord นี่ราคาประมาณที่25M ถึง 30 ถึง 40M อ่ะมันราคามันค่อนข้างกว้าง ก็คือประมาณ 250 ยัน 400 บาท ถามว่าไอตัวการ์ดนี้มันน่าสนใจตรงไหน คือคุณสมบัติมัน ค่อนข้างที่จะเฉพาะเจาะจงไปหน่อย อย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวผมพูดคุณสมบัติให้ฟังเลยก็คือ สะท้อนค่าเสียหายโจมตีธรรมดา โจมตีประชิดได้ 30% ไม่ใช่โจมตีธรรมดา โจมตีประชิด การสะท้อนค่าเสียหาย 30% แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ตัวการ์ดใส่ส่วนเสื้อ คุณเอาไปทำเป็น AFK ได้ ดี เพราะว่าเมื่อคุณถูกโจมตีมา มอนก็จะถูกโจมตีกลับ ก็นับเป็นการโจมตีของเรา ทำให้คนที่ยืน AFK เนี่ยทำ AFK ตลอดกาลได้ตลอด ยิ่งใส่ส่วนเสื้อด้วย ถามว่าส่วนลูกเอาไปใส่ damage เอาไปใส่นู่นนี่นั่น เอาไปใส่กัน damage ได้เยอะกว่า ผมก็เลยคิดว่า เอ้ย มันก็ตอบโจทย์อยู่นะ แล้วก็ ไม่แน่ถ้าสมมติว่า มันไม่มีอะไรทำแล้วราคามันน่าสนใจ ผมอาจจะดึงมาทำเป็นคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งก็ได้ เพราะว่า ค่อนข้างที่น่าสนใจเลยสำหรับผมนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนตัวของ Orc Lord Card นะ อันนี้ขอ ไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเค เรามาถึงอันดับที่2แล้วนะครับผม อันดับที่2เนี่ย อะไรอ่ะผมอันดับที่2ผมยกให้การ์ด แย้น้ำแข็งผมขอเรียกแย้น้ำแข็งกันผมจำชื่ออ่านไม่ออกอ่ะคือ ชื่อมันอ่านยากอ่ะ โอเคเอาไปผมเรียกแย้น้ำแข็งแล้วกันนะครับผม ตัวของการ์ดแย้น้ำแข็งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 45M 45M ก็ประมาณ450 บาทประมาณนั้นถึง500 บาท ถามว่าตัวคุณสมบัติของการ์ดเนี่ยมันจะเพิ่มความรุนแรงจากการโจมตีกายภาพให้แก่ monster ธาตุไฟ ส่วนอีกบรรทัดหนึ่งก็เมื่อถูกโจมตีได้รับการโจมตีกายภาพหรือเวทมนต์เนี่ยมีโอกาสได้ Frost Nova เวล10อัตโนมัติซึ่งถ้าเกิดผมคิดไม่ผิดนะไอ้ Frost Nova เนี่ยมันจะทำให้ติดสถานะแข็ง ก็เหมือนสมัยก่อนที่ถ้าเพื่อนๆจำได้พี่ๆเพื่อนๆจำได้เนี่ยก็จะอยู่ในสภาพที่ เราไปอยู่ใน ตัวของ แลบ5หรือแลบ4แลบ3สมัยก่อนที่ยังเป็นแบบพวกแบบคลาส2อยู่ แล้วก็จะมีแบบ สุลต่านบางคนเนี่ย ตีอยู่แล้วก็ monster รอบข้างติดแข็งอะไรอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจนะถ้าผมเข้าใจผิดยังไงฝากพี่ๆแก้ไขด้วยแต่ว่า คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นถามว่า มันดีขนาดนั้นไหมมันก็ มันไม่ดีตรงที่มอนธาตุไฟอ่ะมันยังมีมาไม่แบบ ตัวของบอสมันยังไม่แจ่มอย่างเช่นตอนนี้ที่ผมคิดได้ก็มี การ์ดบอสแมงไอตัวแมงทอง การ์ดบอสอีฟิต บอสอะไรอีก ประมาณนี้ผมจำได้แค่2ตัวแต่ว่าก็คือ monster ก็ยังไม่ได้เด่นแต่ว่าผมลองไป search ดูก็ อนาคตก็จะมีบอสไฟขึ้นมาอีกอยู่ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยไอ้บอสที่อยู่โอดินชั้นใหม่อ่ะชั้น3อ่ะก็เป็นธาตุไฟนะวาคิลี่อะไรสักอย่างหนึ่ง การเพิ่ม 50% พวกนั้นถามว่าแล้วทำไมผมถึงเอามาให้อันดับ2ผมเอามาให้อันดับ2ก็คือ ลองคิดสภาพว่าถ้าเราลงชั้น1ชั้น2ของ OCP ใช่ไหมของ corridor ใช่ไหมครับผมเพราะเราเจอพวกนี้ค่อนข้างที่จะไม่บ่อยหรอกแต่ว่ามันไม่ได้เสียอะไรส่วนเสื้อเลยอะจากปกติเราใส่เสื้อต้องใส่กันปลดนู่นนี่นั่นใช่ไหม การ์ดใบนี้มันก็ราคาไม่ได้แรงมากเข้ามาใส่ปุ๊บเราเคลียร์พวกบอสไฟใต้ได้ทีเดียวเลยอะไรเงี้ยหรือว่าแมงทองเราก็ฆ่าได้ง่าย มันอาจจะ มองมุมมองว่า การ์ดมันไม่ได้เป็นการ์ดดีขนาดนั้นหรอกแต่ก็แค่มองว่าเอ้ย มันได้ damage ขึ้นมา 1.5 เท่าเลยนะอะไรอย่างเงี้ยสำหรับบอสธาตุไฟนะ ส่วนมอนธาตุไฟก็ปกติแต่ตอนนี้มันไม่ค่อยมีหน้าเลยน่าสนใจโอเคครับ โอเคเรามาถึงอันดับที่1แล้วอาจจะดูแบบเฮ้ย ทำไมมันดูแบบไม่มีการ์ดดีๆเลยวะเนี่ยอันดับที่1เนี่ยเป็นการ์ดที่ผมคิดว่า โอเคที่สุดแหละ คือการ์ด Dark Snake Lord การ์ดครับผม หรือการ์ดบอสงูขาว ถามว่าไอ้การ์ดบอสไอ้ Dark Snake Lord เนี่ย ราคามันอยู่ที่ประมาณ 50M ถึง 60M อาจจะเกินมานิดนึงก็คือประมาณ 500 ถึง 600 บาทเอาประมาณนะแต่ผมขอหยวนๆกันแล้วกันเนาะ จริงๆแล้วถ้าไปซื้อกับพ่อค้ามันก็ถูกกว่าอยู่แล้ว แต่คือผมลอง search ให้ดูแล้วก็เอามาให้ดูว่าประมาณนี้นะ คุณสมบัติของการ์ดเนี่ยมันป้องกัน bleeding แล้วก็ curse 100% INT บวก 3 ส่วนหมวก แปลว่าอะไรครับ แปลว่า ส่วนหมวกใส่ได้2ช่องใช่ไหม เท่ากับว่าช่องหนึ่งใส่อันนี้ อีกช่องหนึ่ง ใส่อะไรที่มัน เป็น damage ก็ได้ damage หายไปไม่เยอะหรอก ลดดีลง delay หายไป5อะไรเงี้ย คือมันผมว่ามันไม่น่าหนักหน่วงขนาดนั้นนะสำหรับใส่ส่วนหมวก ตัวส่วนหมวกแล้ว มันค่อนข้างที่จะว่างด้วยส่วนใหญ่ อาจจะหัน damage หายไปหน่อยหนึ่ง ผมก็เลยมองว่า การ์ดเนี้ย ถ้าคุณไม่อยาก พกยาแก้อะไรเงี้ย ก็อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่ง ถามว่ามันคุ้มค่ากับราคาไหม มันก็ ถือว่าจ่ายสูงอยู่พอสมควรนะ กับการที่เราจะต้องพก พวกของ อะไรนะ พวกไอ จำชื่อไม่ได้ พวกยาเขียว ยาแก้พิษ ไพ การ์ดแพนไอ item แพนเค้กอะไรที่ไว้กดแล้ว กันสถานะ ซึ่งถามว่า มันก็ ไม่ได้ดีเดขนาดนั้น แต่ ถ้าคุณเป็นคนสายขี้เกียจแบบผมเนี่ย ก็อาจจะสนใจการ์ดใบนี้ ถามว่ามันก็คงเป็นการ์ดที่สมควรอยู่อันดับที่1ในตอนนี้จาก 5 การ์ดที่ผ่านมาแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าพี่ๆหรือเพื่อนๆเนี่ย มี เขาเรียกอะไร แนวทางการใช้ยังไง บางทีการ์ดที่มันแย่ๆเลยเนี่ย ก็อาจจะเป็นการ์ดดีในมือของคุณก็ได้ ซึ่งผมขอแค่เป็นคนหนึ่งแล้วกันที่มามองว่า เอ้ย เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ว่า 5 การ์ดเนี่ยแอบดีอยู่ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณเอาไปใช้ยังไง ถามว่า แสดงว่าผมมีแนวทางแล้วจะไม่ถึงบอกอะไรอย่างนี้ ผมก็ไม่ได้มีหรอกครับ ก็แค่ เป็นยกตัวอย่างให้ดู แล้วก็รู้สึกว่า การ์ดบอสมันเริ่มที่จะเข้าถึงง่ายแล้วนะ ถ้าไม่คิดอะไรลองก็เราก็มองก่อนว่าลองไป search หาดูว่าการ์ดบอสตัวไหนที่ มันค่อนข้างที่จะดี ส่วนนั้นที่เราตามหานู่นนี่นั่น ก็ลองหามาใส่ดู ยังไงวันนี้ผมก็ต้องฝาก ไว้เท่านี้ครับผม แล้ว ค่อยว่ากันใหม่ ฝากพี่ๆกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คอนเทนต์หน้า บ๊ายบาย